ไม่ต้องกลัวนะหลานเอ้ย
Triple kill.
เกมเนี้ยปู่เล่นมาตั้งแต่สมัยหนุ่มๆอะ
กี่ปีแล้ว กี่ปีแล้วโป
20 ปีแล้ว
โอ้โห
ตอนนั้นหัวยังไม่งอกเลยไอ้
20ปี สวัสดีครับ
สวัสดีหลาน
เปิดไมค์คุยกันหน่อยได้ไหม
เขาไม่เบิกคุยเลยอ่ะหลาน
เงียบกริบเลย
ลงแรงต้องเปิดไมค์ดิ
ใช่โรงแรมต้องเปิดไมค์ แต่ถ้าอยากเปิดใจอ่ะ ต้องกินข้าวก่อน
ทำไมหิวเหรอ
ใช่ไม่ไหวแล้วไม่ได้กินข้าววันนี้เลยวันนี้ไม่ได้กินข้าวเลย
กินข้าวอ่ะต้องใส่จานแต่ถ้าอยากให้เขามารักกันนานๆต้องใส่ใจเนาะ
ทำไมไม่เป็นเราทำไมต้องเป็นเขาทำไมต้องเขารักกัน
เราไม่มีสิทธิ์หรอกหลานเอ้ย
อืม เออให้พูดตามสไลด์ ครับผม
เอาคุยกับใครคุยกับใคร
เขาส่งแชทมาว่าแบบ งานสำหรับพรุ่งนี้ไง
งานนำเสนออย่างนั้นเหรอ
ใช่
ให้อ่านตามสไลด์
ว่าภาษา
นำเสนอวิชาอะไร
เออภาษาจีนภาษาจีน
โอ้ภาษาจีนบอกไอ้นี่ ฮัลโหลสวัสดีครับ
สวัสดีครับสุดหล่อ
ครับ
ไอ เฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้ใช่เสียงใครอะ
เฮ้ย
เสียงผม
เย้
เย้ เบอร์ไหนครับ
ไหนไหนเบอร์ไหน
เบอร์สองครับ
เบอร์2เหรอ
นี่เบอร์สอง
เบอร์2 เจ้าชื่ออะไร
ชื่ออะไรครับ
ชื่อติงลี่ติงลี่
ติงลี่อย่างนั้นเหรอ ชื่อจีนจัง
นายเป็นคนจีนใช่ไหม
ใช่ครับ
เฮ้ยนี่ฮาว
อุ้ย ได้หนีห่าวห่าวจากช่างห่าวจินเทียนท่านอยู่ชื่อตีอีเกอร์ มันเป็นสคริปต์สำหรับวันพรุ่งนี้นาย
อืม
ซ้อมไว้ก่อนซ้อมไว้ซ้อมไว้
ตีลงจีน
ชิงข่าวขายชิงชงขายชิงคงช้า
ฮาชีโชไซฟงจงขี่แตกใส่ทรง ติงติงลี่อายุเท่าไหร่
30กว่าแล้วครับ
เฮ้ย30 กว่าเป็นพี่นะ
เราเรียกอาได้ไหมเราอายุ14เองอะ
ได้ได้ตามสบาย
เฮ้ย โอเคเรียกคุณอาก็แล้วกัน
ครับอา
คุณอาอยู่จังหวัดไหนครับ
ครับคนอีสาน
คนอีสานเหรอ
อืม
แล้วพี่ติงลี่พูดจีนได้ปะน่ะ
ไม่ได้ไม่ได้
อ้าวโอเคขอโทษที่ผมพูดแบบนั้นไป แล้วพี่ติงลี่ฟังจีนได้เปล่า
ไม่ได้แล้ว
เฮ้ยพี่ติงลี่มีคน หอยจ้อช่วยด้วยหอยจ้อ
มันจะตายแล้วมันเจ็บอ่ะมันเจ็บมากเลยอ่ะ
เดี๋ยวตัวไหนมันคนละตัวนะ
อ้าวเหรอ เดี๋ยวเราอ้อมไปเดี๋ยวเราอ้อมไปช่วยเดี๋ยวอ้อมไปช่วย เราพยายามดูเราพยายามทำเพื่อชาติอยู่ โอ้ไม่นะ
เฮ้ยพี่ติงเล่ อ๊บ ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว แล้วพี่ติงลี่มีแฟนยัง
มีแล้ว
เธอทำความรู้จักกับพี่ติ่งลี่ไปมากพอละมาเรามาคุยกับเบอร์สี่บ้างดีกว่า
เบอร์สี่เขาไม่คุยหรอกเขาลงแยกตั้งแต่ แรกแล้ว
ไม่ชอบเข้าสังคมเหรอ ทำไมอ่ะมันดีจะตายนะ
ถ้าไม่ชอบเข้าสังคมงั้นเข้ามาในใจผมก็ได้นะ
เฮ้ย
เฮ้ย เป็นไงพี่ติงลี่เคยเจอตี้ไหนเหมือนพวกผมหรือเปล่า
<laughs>
รับประกันว่าไม่เคย
เคยแน่นอน
ตี้พวกผมเนี่ยมันไม่เหมือนใคร
เอ้ยผมนี่ มีครบอะ ทั้งคนสั่งการทั้งคนยิงทั้งคนซุ่มฝ่ายเสบียงอาหารมีหมดอะ
ยกเว้นคนในใจอ่ะไม่มีเลย
พามพาม
พี่ติงลี่อยู่กับใครเนี่ย
อยู่กับเมีย
อยู่กับเมีย
อุ้ย
เฮ้ยตีหนึ่งเต็มเลยทุกคน
จะหมด
อุ้ย
พี่ติงลี่ระวังพี่ติง
ระวัง
เฮ้ยพี่ติงระวัง ผมโคบไม่ถึง แตก
สู้
แต่นี่มี ข้างบนมีตัวข้างบนมีทีม
มาใครแล้วมาใครแล้ว
โอเคโอเคผมยิงไปแล้วนิดนึงมีปะอุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาจากไหนวะ
โอ้ ไหนอะ
ตีหนึ่งข้างหลังครับ
ถอย ก็ได้ถอยก่อนถอยก่อน
มันอยู่ในบ้าน
หมดแล้วเนี่ย
ตีหนึ่งสองตัว
สู้นะสู้สู้
เออ เฮ้ยใครชักกระสุน
ระวังระวังระวัง
แป๊บหนึ่ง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 
หาซุปได้นะ
เราไม่มีปืนชาร์จ
ชุบไม่ได้ชุบไม่ได้ข้างหน้ามีสไนด์ข้างหน้ามีสไนด์
อะ
ไอบีไอบีไอบีเปิดไหมได้ไหม
ไปไปไป
โอเค
เอาเขาไล่เราอ่ะโอ้
น้อยใจอะ
น้อยใจว่ะเล่นกับใครก็เป็นเงี้ยดราม่า
ปิดไม้ใส่
เฮ้ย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 ป่าโดนได้ไงวะ
นายนายนาย
ช่วยด้วยหอยจ้อ
กำลังไปช่วยเดี๋ยวนี้แหละ
มันเล่นระเบิด
กำลังไปช่วยกำลังไปช่วย
โอ้โห มันไม่ได้ซื้อปืนมันซื้อแต่ระเบิดอย่าไปกลัว อย่าไปหวั่นอย่าไปหวั่นตัวเนี้ยสวย ไอบีกำลังไปช่วย
ไอบีไอบีกำลังไปช่วยเหมือนกัน
ไอบีแล้วไอจีเธอไอจีอะไร
แน่
เฮ้ยยิงแบบรัวๆยิงแบบรัวๆไม่สนไฮไลท์
ไม่สนไฮไลท์ ยังไม่ถึงเวลาไฮไลท์ยังไม่ถึงเวลาไฮไลท์อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
<laughs> ช่วงนี้
โอ้ย
ไม่ได้ตายหรอก มันต้องซักหัวแหละ มันต้องซัก หัวดิ เออเนี่ย
นั่นแหละโห โคตรตึงอ่ะ
โอ้โหเป็นไง IB เราเก่งเปล่า IB
เยี่ยมเลย
เก่งมากเลยค่ะขอบคุณมาก
เยี่ยมค่ะขอบคุณครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ดีเขาเปิดมาเปิดไมค์ด่าเราแมวนะ
เฮ้ยเปิดมาก็ยังดีกว่าไม่เปิดนะ ใช่ไหม IB ใช่แล้วค่ะ
<laughs> เดี๋ยวเขาว่าเราจริงเดี๋ยวเขาว่าเราจริงๆอ่ะ
ไอบีไม่กล้าว่าหรอกไอบีเอ้ยเปิดมาดิไอบีเอ้ยกล้าเปิดเปล่า
นี่ คุยกับไอบีเยอะเกินเดี๋ยวนายเด้งน้อยใจ
นายเด้งมา
นะนายเด้งเปิดไมค์หน่อย
ครับว่าไงครับ
โอ้ยเสียงแยกกันล่อนายเด้ง
เฮ้ยเสียงน่ารักนะเนี่ยนายเด้งเนี่ย
นี่เราถึงขั้นต้องเล่นกันเองแล้วเหรอเนี่ย
เหงาเหงาขนาดไหนวะเนี่ย
เออเหงาจริงเหงาจริง
ไฮไลท์ไฮไลท์
ลุงเอา ไฮไลท์ไฮไลท์วาเดอร์ซามาแซมามู อามาซามาเซนามูดอามาซามาเซนามูด โอ้นายวิ่งนำไปเลยเหรอ
ตามมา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 เร็วไอบีได้ค่ะ
<laughs> สงสารไอเบีย
สงสารเราดิ สงสารเราดีกว่าไหม เป็นผู้ไม้ กระโดดยิงกระโดดยิงหอยจอยิงได้
มันจะตายแล้วมันจะตายแล้วนั่นแหละ นี่เป็นไงล่ะ
กระโดดยิงกระโดดอ้าว
อ้าว อ้าวนึกว่าชนะแล้ว
ชนะแล้ว
ถ้าเรามีระเบิดนะเราว่าเราเก็บหมดอ่ะ
ความโมก็มาเออเก็บหมดว่ะ
เราขี้โม
มันไปไหนแล้ว
มันแปลงเป็นหญ้ามันแปลงเป็นหญ้าระวัง
ฮันแน่
เราเป็นเด็กทารกอยู่ในบ้านเนี่ยหลังเล็ก
มามามา
ๆเราให้ปู่มาอุ้มอยู่ โอเคขอบคุณครับ
มันลงมาแล้วมันลงมาแล้วไอ้วอขาวไอ้วอขาวเจาะเจาะเจาะไอ้วอขาวเจาะเจาะเจาะ
ต่อได้ปู่เจาะ
ได้ กลับมาเป็นปู่อีกแล้วเหรอเอาไอบีออกเลย
ไอบีเนี่ยแม้เห็นไหมปู่ไปล้อไอบีเยอะไงเนี่ยไอบีเป็นอย่างนี้เลย
ไม่เกี่ยวกับปู่สักหน่อย
โอ้นายต้องเก็บมันให้ได้ นายระวัง
มันไม่ล้ม
ก็ตามเลย แหละ
แตก
อุ้ย อุ้ยนี่ไงล่ะ
พี่ๆครับเปิดไมค์ได้ไหมครับ
เปิดไมค์ได้เปิดไมค์ได้ไหมครับสุดหล่อ โอเคครับขอบคุณครับขอบคุณสำหรับคำตอบนะครับไปแล้วนะ เปิดไมค์แล้วแบบ ใช่ใช่ใช่เปิดไมค์ด้วย
เปิดไมค์นั่นแหละใช่ใช่นี่แหละ
ใช่เปิดไมค์ด้วยเปิดไมค์เปิดเปิดดิเปิด
มันเยอะจัดอ่ะ เอา ตัวข้างบน
เอ้ากระสุนหมดกระสุนหมดกระสุนหมด
มาเดี๋ยวรอบนี้โปเอาเก่งละ
นี่ผัวจริงเหรอ
ไม่อยากคุยกันใช่ไหมได้
เฮ้ยเฮ้ยอย่ายิงอย่ายิงอย่ายิงปูผมอย่ายิงปูผมอย่ายิงปูผม
เฮ้ยไอ้ มาเดี๋ยวรอบนี้ปู่เอาเจงละ สู้ๆกิฟสู้ๆกิฟ
เบอร์สี่เบอร์สี่เบอร์สี่ชื่ออะไร
เบอร์สี่ชื่ออะไรฟิตฟิต
ฟิตฟิตเจ็ดแล้วกันอ่ะ
ฟิตฟิตฟิตมีรอเรือด้วยฟิต
ฟริต
ฟริต
ฟริตเจ็ด
เออเอาดิฟิตเออ
ฟิตเอ้ยนั่นแหละเยี่ยมเลย
สวย เอาดิกิฟกิฟกับฟิต เอ
กิฟ
อเอ
กิฟกิฟ
อกิฟกิฟนี่ไม่ได้หมายถึงชื่อหมายถึงเงียบกิฟ
เงียบกิ๊บเลยไม่มีใครพูด
เงียบกิฟเลยกิฟกิฟเออกิฟสวยดิกิฟเอาดิกิฟเออยิงดิกิฟสวยเอ้ย
โอ๊ย โอ้เอาแล้วเอาแล้ว เอ้ ย กิฟสวยกิฟกิฟเด่นดี
โคตรสวยเอายิงเพื่อนเหรอกิฟ
กิฟมาด่วน กิฟกิฟโอ้ยกิฟ
วิ่งมาเลยอย่าไปว่า วิ่งเข้าไปเฮ้ยมันมากลางมากลาง
หัวหัวหัว
หัวหัวหัว
ไอ้เป็นไงสไนหัวแตกอะแดงเถือกอะ1,090 ล้าน เวอร์ไป
เออนั่นแหละหลานช่วยกัน
ด้านบนด้านบนด้านบน
ไม่ต้องกลัวนะหลานเอ้ย
Triple kill.
เกมเนี้ยปู่เล่นมาตั้งแต่สมัยหนุ่มๆอะ
กี่ปีแล้ว กี่ปีแล้วโป
20 ปีแล้ว
โอ้โห
ตอนนั้นหัวยังไม่งอกเลยไอ้
20ปี แม่นี่รับนมคมในดี มันมาละมันมาละ
โอ้โห
มาหลานเอาจริงละหลานต้องช่วยปู่บ้างแล้วผม
โอ้หลาน
มา
แสดงฝีมือหน่อย
ผมจะทำให้ปู่ภาคภูมิใจให้ดู
ให้เขารู้ว่าเราเป็นใคร
ถูกต้องแล้ว
เออนี่แหละต้องเสียงนี้ถึงจะมีกำลังใจ
ถูกต้อง ผมจะลุยเพื่อปู่เอง
ได้เลย
ไม่มีคำว่าถอย
ไม่ใช่วันนี้ไม่ใช่วันที่เราจะล้ม มันต้องเป็นศัตรู
ใช่ ใช่ใช่ถูกถูกถูกเราต้องชนะ
เจ็บเจ็บมันเจ็บ ลุมมันในตัวเนี้ย เออ อย่าเสียท่าให้มัน เอา
ล้มล้ม
อย่าเสียท่าให้มัน ล้มล้มล้ม
อ้าวอ้าวล้มเหรอ
<laughs> เออ
ทำอะไรครับ นั่นแหละนี่ปัญญาเล่า แม่ถ้ามีกระดองนี่ใช่เลยเนี่ยผู้เฒ่าเต่า
พลังขึ้นเตา
เต่า
ทุกคนเฮ้ยมันอยู่ข้างนี้
เฮ้ย
อย่าไปหอยจ้อเสียท่าให้มันนะ ฮึบ ฮึบเฮ้ยมันเด้งกับวงมันเด้งกับวง
ล้มล้ม มันเล่นกลับมันเล่นเหลี่ยมไอ้ระเบิดมันเล่นเหลี่ยม สวย
แตก
อ้าวนี่โอ้ยปูแบกจัดอะ
ไม่ได้ตึงหรอกหลานเอ้ย
หมายถึงเขาเหรอ
หมายถึงปูนะ เฮ้ยฟิตลงไปเดี๋ยวปูโคบเอง ฟิตทำไมซื้อมาบอกเดียวฟิต
ช่วยผมด้วยปู
แป๊บนึงแป๊บนึง
ปูมาช่วยผมหน่อยปู
มันอยู่ตรงตู้คอนเทนเนอร์กับปูเนี่ย
มัน มาแล้ว
ล้มล้มล้ม
สวยสวยปู
มันชุบกันตรงตู้คอนเทนเนอร์
ผมกำลังไปชาร์จผมกำลังไปชาร์จ ใช่ใช่ใช่แค่คนเดียวแค่คนเดียวจะไปกลัวอะไรแค่คนเดียวจะไปกลัวอะไร
เฮ้ยเสียท่านะ
อย่าเสียท่าห้ามเสียตัวนะนี่สวย
แตก โอเคถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปู่ด้วยนะ วันนี้ปู่ขอตัวลาไปก่อน ไม่มีใครสู้ปู่ได้หรอก